พิษณุโลก ท่านรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกคุณปิยนาถเจนเจริญพันธ์ท่านประธานชุมชนชาญเวชกิจและราเมศวรตลอดจนผู้สูงอายุที่อยู่รอบคลังน้ำมันตรงนี้นะคะ กิจกรรมในวันนี้นั่นคือหนึ่ง เปิดบ้าน โอ อาร์ ให้เราได้ทราบถึงมาตรฐานและระบบความปลอดภัยของคลัง โอ อาร์ นะคะที่อยู่ใน กลางชุมชน สองก็คือการจัดขนบธรรมเนียมประเพณี เชิญเพื่อนผู้สูงอายุมารดน้ำขอพรในวันปีใหม่สถานที่ ปลอดภัยสูงจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะได้รับการปลอดตอนที่ฉันมารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีตกใจกันทั้งเมืองนะคะแต่ว่ามาตรฐานในการดูแลพื้นที่ตรงนี้รวมทั้งการทำความเข้าใจกับชุมชนที่อยู่รอบๆของคลังน้ำมันการจัดการสิ่งแวดล้อมซึ่งทางเทศมนตรีก็มีกิจกรรมดีๆหลากหลายที่อยากจะให้เราพวกเรามั่นใจว่าเราอยู่กันด้วยความปลอดภัยและสงบสุขเต็มไปด้วยวัตถุที่มันพร้อมที่จะ อะไรดูแลพื้นที่อยู่นะคะเราก็มั่นใจ เราในความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ได้ดีตลอดมานะคะก็ขอให้กิจกรรมวันนี้นะคะเป็นที่ พอใจของพี่น้องชาวชุมชน
รับน้ำมันมาจากคลังน้ำมันสระบุรีลำลูกกานะครับ แล้วก็ ขนส่งทางรถไฟรถยนต์นะครับ แล้วก็ มาเก็บที่คลังพิษณุโลกนะครับ ครับโดยรถ refiller นะครับ ให้บริการแก่ ลูกค้าสายการบินแล้วก็หน่วยงานราชการนะครับ หมื่นสามพัน ลิตรต่อเดือนนะครับนั้นๆนะครับ เมื่อเทียบกับต้นทางแล้วต้องไม่เกิน ศูนย์จุดห้า พี พี ไอ นะครับ ในส่วนของน้ำมันกลุ่มโมแก๊สนะครับ
ครับนี่ก็เป็นจุดควบคุมการทำงานของที่
ถามนี่ถามได้เลยนะครับท่าน นายกนะครับท่านสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิพันตุ สัพพโส เอ ขอส่งน้ำ เพื่อให้ทุกโศกโรคภัย ส่งน้ำพระนะครับเป็นประธานนะครับเริ่มส่ง ครับก็นี้ท่านนายกนะครับก็เป็น ประธานเนาะ ครับเชิญพี่ยุครับพี่ยุผู้จัดการส่วนคลังน้ำมันพิโลกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเชิญพี่ยุพี่เยานะครับประธานชุมชนทั้งสองชุมชนนะ มาคู่นะครับหมอ
นะคะอยู่กับพี่ต้นนะนะ
พี่เล็กพี่เล็ก พี่เล็กพี่เล็ก เมย์เดี๋ยวให้พี่เล็กฮะให้พี่เล็ก เดี๋ยวให้พี่เล็กน้องเมย์ถ่ายรูป พี่เล็กช่วยน้องเมย์นิดนึงเดี๋ยวพี่เล็กเอ่อถือของนะครับผม
จะย้ายเมื่อไหร่แล้วบอกนะฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืนเลย
เดี๋ยวเชิญพี่ยุพี่เยานั่งก่อนเนาะพี่ยุพี่เยานั่งก่อนนะครับเราสาม หากกรรมใดที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้วผิดพลาด ประการใด ด้วยกายก็ดี จนปัจจุบันวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้ถึงไม่เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอให้ท่านจงโปรดเมตตา
ขอบคุณค่ะนาย
เลยครับผม ครับผมจะได้โอกาสนี้นะครับเวลานี้นะครับเป็นฤกษ์ดี นะครับที่พวกเรานะครับได้มา ทานเสร็จแล้วก็มานั่งเนาะมานั่งในโต๊ะที่เก้าอี้เนาะให้ ให้พี่น้องชุมชนเนาะที่